สบายดีพี่น้อง สบายดีที่สุดทุกคน
เมื่อยน้ำต่างก็เด็กก็เมื่อยด่า
ผู้ติดโซลาร์เซลล์ผู้ย่างปีกเป็ดพี่น้องเอ้ย
เรียกมาทางแข้ง
ใช่ไหมพัดลม ฮะ พัดลมที่ไปสั่งโอ้จริงผมเพื่อนมาขี่โซล่าว่าแม่นบ่
สบายดีพี่น้อง
น้ำมือกูจังเหตุ
น้องหมวยได้ อันกระแปงมาฝากปู่ฝากย่า ย่ามินเดี๋ยวลิ้นรั่ว
ลูกลวกผัดอันหนึ่งเอามันก็มาแซ่บกินต
ตำดิบเลยเนาะ
ตำแซ่บ
คุย ไง
ำตำหูลงไปกินเลย ค่ะของ
เออ
ไป
จั่วแล้วอะ
ไปมื้อใด
ไปมื้อนี้นะคะกับมา
อยากไป
แต่ละคนเว้าที่
ออกมา
โหดขนาดว่า
อยากไปอีกได้ว่าลงไปหาลงไปน้ำเมืองที่เดิม ขึ้นบ่แห้ง
ผมใส่มักพริกบ่นี่
ขึ้นแห้งเยอะอยู่คลอง
นี่น้อยสิกินได้
บ่แห้งบ่
ไก่มานอนในมีเอื้อยบ่มาแรงนี่ฮะ ไก่เอ้ยไก่มานอนน้ำป่ายังอีกบ่
มันว่ามัน
เออมานี่นอนน้ำไข่บ่ อ่ะพี่นอนน้ำไผ่ซะ
อันนี้ได้มึงดูนี่ยังมีไห้ยังมาใช่มึงดูนี่
มานอนไปเอื้อยบ่เอื้อยสิเปิดเพลงให้ฟังบ่มาบ่ อยาก โอ้ยตาทานนี่มามาเลยบ่มาตาทาน มาเลยบ่มา
เผ็ดแห้งบ่
มันเพชรลูกหลานมันเพชร
ไปห้ามกินบ่ได้เลยนี่ใส่แดกเผ็ด
ตาอาย
มาอย่างดี
มาดามเอื้อยไปค่ะ ว่ามันสิขึ้นนี่หนูเด็กๆมันขึ้นมาเลยนี่
ไปไปอีเอื้อย ป้าร้านน่ะ
ไปสิมุนเป็นอย่างสั่นเบิ่งอ่ะ อายกกันดู
ตึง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 
ชี้เสียงเสียงนี่ติละ ต้นนั้นเสิงทะเลอะบ่แดดลงบ่ายเนาะบ่ได้ได้หั่นน่ะ
อันนี้คือการ ประมูลทางใด ลองดู
ตุจ้าปลาลุง ตุจ้าปลาลุง
แค่บอมันคืองมแค่ มันคืองม มันคนละทางแล้วมันไม่ใช่แล้ว
ตึงผมแม่แม่ตีมือได้
ไปไปไป แบบไปเนาะ ได้แล้ว
เอ้าได้อัพอ่ะ
ทางกินน้ำ ทางกินน้ำ
บักขาวโคตร ว้ายย่านดิ อุ้ย
พาก็ยังมาได้ ฟังนี่ก็ พา
ด่าบ่อนนะกระดาน
ห้องป้า
ป้าบ่อนน่ะ
หักห้องพา
ไม่เห็นบ่
กดแล้ว กดโตแล้ว
อ้าว
พลังเลี้ยวลังเลยเด้อเฮ้ย
บ่มาเมียนหม่องคนสิ โอ้ โหลๆๆ มา <laughs> กะแม่นเฮ็ดอัน ไปติดหว่างใดก่อน
ติดอยู่เฮือนหลังเทิง
อยู่เทิงนั้นมันเหลือสองหลอด สองตาน่ะ ซ่างมื้อนี้เฮ็ดแต่ห้องน้ำมื้อนี้ เฮ็ดแต่ห้องน้ำก็เบิดมื้อ
ไหม้เบิดเลย
ยัง
มันสุก
ซ้ำ หัวหน้านี่ก็จั่งย่างมาเนาะ คือบ่ย่างมาตอนหัวหน้าอยู่ในนี่
เดี๋ยวจะเก่าไว้นั่นเลย
นายจ้าง หัวหน้าน่ะไปวัดแท้
เออเนาะ นายจ้างมาลืม
ไผห่มผ้านะ ลงมาลุ่มเบิดสองเต้าแล้วบ่หำ อยู่เฮือนมันบ่ได้กินเด้
กินนมเปลืองอยู่เนี่ย
เปลือง
อีกเอาให้มันเฮ้ย
กลางคืนแฮงกะ กลางคืน คืนน่ะเปลืองกว่ากลางเว็น
บักหล่ากะกลางเว็นบ่ปานใด
หน่วง มันมีแต่อยากเล่น หนูยังกินนมส่งอยู่ ยังบ่ได้กินนมกล่อง
บ่อยาก
ได้ปีกคนละปีกแล้วจ้า ตอกตอกอยู่เทิง
จะใช้ไปดีอยู่แล้ว
จัก บ่ฮู้คือกัน อยู่เฮือนนี่ สิ 3 โมง หน้าเฮือนบ่ หน้าเฮือน ทางออก
ตัวในเสาไฟนี่ก็มี
มันตายเอาออกแล้ว
แผ่นมันบ่ได้ดอกมัน
ตายเบิด แต่ว่ามันบ่ได้ฮับไฟ ฮะ บ่ได้เฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดบ่เดือน
เบิดเลยเด้
นี่หยิบมือได้สนะคันบดงานพัก
เบิดจึงได้ห้องพากันมามื้อเช้านี่เพิ่นบ่สาบทางนอกน่ะบ่ได้สาบบ่ห้องน้ำ
ข้าวพากันเมื่อนะขนาดนี้
ฮะ เป็นจังได
จับบ่ได้จับเสีย
โอ้ยอีเกะกะพวกสาบก็สาบพวกตีก็ตีอยู่กระเทิง กลับมาฮุบขึ้นเมือแล้วซะ พอสิกินแล้วพอสิเมือโอ้ย
ผมบ่ก่อนสิใส่ถุงเลย
แล้ว กินแล้วพอบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็ ฮุบมากินเทือนพุ่นแหล้วนะหำ ไปตุ่มผมน่ะ
แล้วบ่จักน้อย
ตาอยู่ไส หัวโดนเด้อหัวโดนเด้อ
เออมันสิเอาหยังทุกหัวเลยน้อย
นั่งๆเลยนั่นๆๆผู้
นี่แหละหมอเอ็ดเลย
จินๆๆ
นอนบ่ลูกนอนสินอนเลย
<laughs> ฮะ ลุงสิไปสั่งของอีกแล้ว
ไปมื้อใด
นี่แหละ
สั่งหยังอีก
เหล็กเฮ็ดทางหน้า
เฮ็ดหยังอะน่
ก่อเคาน์เตอร์ มาวางของ
ก่อเคาน์เตอร์ เอา คันว่ามันก็มีแนวตั้งเนาะลูก
โอ้ เฮ็ดเหล็กลงมา โอ้ ก็
ก่อเคาน์เตอร์บ่ไว้ใจเลย คันว่าเคาน์เตอร์เลยบ่ไว้ใจเลย
ซ่างอยู่บ่ กระเบื้องมันอยากลุแล้วเนาะ
อยู่
จักเขาเมี้ยนใส
พู้นอยู่หลัง ผู้เห็นหลังเสานี่คือว่า
อ้าว มีปลาเผาบาดนี่
โอ้ย นึกว่าอ้าวมาเอาไปเลย โอ้ ตกใจหมด พู้นมันอยู่แจทางพู้น
มื้อแลงนี้ มื้อแลงนี้นอนตรงนี้ได้เนาะ
ยังลูก ยัง
บ่ได้จักแล้ว ก็มื้อแลงนี้ย้ายมาแล้ว
เอื้อยมันจะมานอนตัวนี้ มันเอาผู้เดียวมัน
ว่าสิให้หลานกับยายนอนอยู่แคมทางบ่
มันว่าคันหลานไห้กะอุ้มมาหา
เฮ้ย เฮ้ย สิพู้นไปเล่นทางป้าดำพู้น มันจะคั่วใส่นี่นะ
ยังลูก
โอ้ย ถุงยางมันก็ขูด มันก็ขาดมาแหละ
คือบ่เอาแต่เสื้อผ้า
มันก็อยากเมือแล้ว มันยังโหลดคลิป
ใส่กะต่าผ้านะ
หาผูกมาใส่
ไปละแม่
ใส่ว่าผ้ากระตุกแตกนะ
เอาเลือดตัวน้อยมาให้ว่า
เบิดแล้วเล็กนะ
บ่ขาดตัว
ไม่เลยแหละ
สวัสดีพันก็
เออ พี่ใหญ่ถามหากระสอบเหล็กเฮ็ดหยังเกาะ
มาเชื่อมอันนี้เด้
ไก่ก็มาขี่ใส่สา
ระวังเด้อ ระวังหญ้าเด้อ
ให้ป่วยบ้านก็ได้อีกเลย
หัวโดน หัวโดน น้อยๆๆ จะลืมสบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
ใส
สบายดีเลยจ้า ไป สบายดีป่าลุง
ยังในถุง
มันเปื่อย มันเปื่อย ตัวมันมีแขวเลย เปื่อยมันที่คาคอ
ยาย เอามาอีก
ลูกร้อยมวยน่ะ ร้อยผู้คนขี่รถไฟฟ้าไปเลย
เอามาอีกแผ่นหนึ่ง
พอใจ
ไปได้แม่ มึงกลับไปขึ้นไปดึงเอาเสา ผู้อยากได้นะ
ของป้าเอื้อยลูกอันนี้
อยากได้สาย
ของป้าเอื้อย
เอามาอีกเสานั่น
มา เอาแต่เสา
แผ่นมา
เอาแหละ หมอนี่ไม่ต้องเอาเกิบเฮาไปเชื่อง จะไปเชื่องใช่บ่ะนี่
ไผ
หมอมีเฮ้ย
เออ
ร้อยเอาเกิบไปเชื่องจะไปเชื่องได้เลย
ไปดึงเอาเสามาเนี่ยอันนึง
กระแป้งลูกกระแป้ง
เสากับโซลาร์เซลล์ เอามาคู่หนึ่ง
ซ้ายเอาไปเห็นต่อ
เอาไปเสียบ
โอ้ย เดี๋ยวนี้แหละตกมันบ่แก้
คันกับผ้าห่มน่ะเล่นอยู่แล้วคำน่ะระวังได้หัว น้องมวยเพิ่นได้อัน แป้งมาผากเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆเนาะ
บ่ได้ขนาดนั้น ได้ยังสนะ
ป้าอาป้า เพิ่นว่า
เอิ้นป้าเอ้ยผมเอิ้นป้าผม ป้าเอ
โอ้ยเลย้
ย
นอนนี่อยู่เนาะ
ระวังระวัง
อยากหยอก
อยากหยอกลุงเลยนะ
นอนซะ
ไปเลย
ก็คือว่ามาเพื่อนแน่นอน
มาลูกแบง
เอาแล้วช่างนี่ก็ได้กินนี่ผู้ได้กินเนาะ
ได้กินก็ได้กินบ่
วัดมึงด่าไปวัด มึงด่าไป
ไปละพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้า
ด่าไว้ได้จ้ะ
<laughs> นั่งเลยนะนักเรียนเลิกเรียนเลยเมื่อแล้วพอ
นี่ยังกับบ่ให้ด่าเป็นนักเรียนเป็นด่า
เอ้ยไปบ่อยมาแต่โต เขาก็หลับนะเนาะ
มาพี่มามาพี่แม่พี่แม่เอาหาน้ำแม่มิ้นพี่มา
พูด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 เอาไว้ให้พูด พูดพูดพูด พูดพูดนั่ง
เฮ็ดแล้ว
ออกเนาะคือ
ลูกกินลูกข้าวกินไปข้าวผลิตนะ
อย่า พี่พี่ลูกพี่พี่
มือเพื่อน
โลยมาอะ ทางเก่า คือมากินแท้
เนี่ย
ยังดังถือบักเข่านี่
ป้า
มาอย่างไรบ้าง
ออนจ้ะ ออนเอ้ย ออน
บักเข่านี่
เออ
บักเข่า บักเข่านี่ บักเข่า
แล้วยังสิแทงตาแล้วอ้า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  ดู
รับใจแล้ว
บักเข่าบักเข่า
อ่าเกิดอุบัติเหตุใช่ปะ
ขึ้นดู
ไก่ตอดเป็ด ไก่ตอดเป็ดเหรอน้อย
สาย
ใจเอาห้ามห้องไปอะปออะปอ
โอ้ยน้อย
อือ
น้อยนี่มาพูดมาพูดอะไรได้หน่อยเอ้ย มามาหนูมาตากแดดนี่เร็วๆค่ะ คนดูดูแล้วก็คนดูดูนี่ จะพังแค่พวกกระทานนี่แหละมันหุ่งมันมืดโพด คนอยู่เยอะ คนอยู่เยอะเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย คนดื้อนี่พี่น้องเบิ่งนะ พี่น้องเบิ่งในไก่นะพี่น้อง
ป้าหญ้าบาด
พี่น้องเอ้ยเบิ่งไก่นะ
ได้นี่ บาดใหม่ได้นี่บ่แม่นยุงได้นี่
หญ้าบ่บาดนั่น
เออยุงกินแต่มันบาดใหม่
มาโผล่ได้หน่อย เอา
หญ้าแต่บัดนี้ยังได้โมง
มอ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 
อุตส่าห์ปิ้งแต่โต
เอาออกแล้วไปตากแดด มึงพยานแดดประเด็นมึงงามปะนั่นบ่ฮะ
อยู่งามขนาดนั้นเลย
แซ่บบ่
งามกูเป็นสิมีผัว
แซ่บ
น้องเอ้ย
โอ้ยหนูยังบ่ทันได้อยากได้ผัว
ไปกินกินให้อันหนึ่งพอมีแห้งไป ให้กินกินแน่
ว่าบ่อยากได้หนะ
นี่ไงไปแล้ว
นะ
ตีหน่อยนี่
เอาไป
ดูโห
พูดแล้ว แล้วเรียบร้อย ว่าบ่อยากได้
เอาไปตากไหม ไปตากเอาไปตาก
โอ้ยอยากกินน้ำหวานๆเย็นๆเลยนะ
ก้อนยืด ก้อนยืด
เอาซื้อมากินหน่อยติอยากกินเลยเออจะสั่งเขาก็เลิกเมื่อนี่
ก้อนหน่อยยืด
ให้เข้าเมื่อวิทย์จะซื้อมากิน
อืม
ไม่อยาก
น้ำเย็นๆให้สั่งมาวิทย์จะซื้อกิน
เออ จะได้เข้ากับมือ เตรียมไปสั่งของมาดามเอ้ยค่ะ มาดามเอ้ยขอ มาดามเอ้ยขอ
แถมน่ะสั่งของแล้วแถมน้ำในเด้อสิว่าซื้อหลายแล้วบ่แถมบ่
มาดามเอ้ยขอ
มีอย่างเคี้ยวนะ
น้ำได้คือกัน
แถม
กระบะสักกว่า
บ่แถมบ่มีอย่างเขียว
แถมน้ำเย็นๆแน่จักขวด
ว้าย กันลุงอีมินไปจ่ายเงินก็ว่าเอาแล้วแหละเทื่อละหมื่นเทื่อละ
นางให้กินอยู่อยากกินยังยิบอะไรเจ้า
เอาแล้วเนี่ยนะมันล่มจาก3ขวดเนาะใจ หามีอย่างเขียวแล้วไปจ่ายเทื่อละหมื่นเทื่อละหมื่น บ่เฒ่ามึงแล้ววะเวลาไปจ่ายเงินก็มา
แม่นยังอะไรเฮ้ย งานแด่บ่ กระปัดซี่ใช่บ่ แม่นยังเฮ้ย
ยังบ่ทันได้ยันแม่มันเหี่ยว
จะเอ่ยประกอบโซล่าเลย
โอ้ก็เสียบต่อมันมัดเลย
โอ้ย โอ้ยบักน้อยนี่ โอ้ยบักน้อยนี่
มึงว่าจะมาบ่สิ้น
โอ้ยบักน้อยนี่ ไปยืนปลาดาไปละไป
บ่เห็นอีกแล้วคาน
ไปยืนเตียงไปซ้อมคนอยู่หน้าไป ไปอยู่อ่ะ
เสื่อมนะแม่ไปสิเสื่อมน่ะน่ะลงแหล่ไป เขาใหญ่เสื่อมมาไปขุดดินละบาทนี่
เจ้าให้เวียดนามมันเร็ว
ไปไป
เออเดี๋ยวเป็นพอดามั้งยังบ่ได้อุ้มเด้มัน
อีเราได้
ได้ขาหนึ่งไปใช้แต่ขาหนึ่ง นี่เลยเหรอ ว้าวมันก็มี
ไปตัดไปตัดไปตัด
ได้
เด้เฮ้ย
รู้มันไปนะมันนั่นแหละบ่
จักยังเด็ก
อันนี้มันไปน้ำผุนบ่ขาหนึ่ง
อืม อยู่พูนเฮ้ยพอเห็นอยู่ ไปตามพี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเนาะ
ขาหนึ่งอย่าโคตรเห็นนะ
ฝากเบิ่งฝากชมฝากกำลังใจบายดี